สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรคำนวณ3ตัวตรง แบบชุดเดียวนะครับ ซึ่งเป็นสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายที่ผมจะมาลงไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่1กันยายน 2566 นะครับ ซึ่งผมจะนำ3ตัวท้ายรางวัลที่1ใน5งวดที่ผ่านมานะครับ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก872ครับ ต่อมานะครับออก605นะครับ งวดต่อมาออก530นะครับ ต่อมาออก453นะครับงวดต่อมาออก782ครับซึ่งในงวดนี้นะครับ ผมจะคำนวณนะครับ หาเลขชุดนะครับ3ตัวตรงนะครับ ที่ออกจาก782ให้ดูกันเนาะ สูตรแรกจะเป็นสูตรหาหลักร้อยนะครับ เรามาดูกันครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ ก็ผมจะย้อนหลังให้ดูนะครับ จะเริ่มนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก นี่ครับ605เนาะ ซึ่งหลักร้อยนะครับผมจะย้อนหลังไว้ที่งวดนี้605นำ3ตัวนี้นะครับเอามาบวกกันนะครับ ได้เลข4นะครับ ในงวดแรกนะครับ หลักร้อยนะครับ ได้เลข6นะครับ ซึ่งเราจะนำนะครับค่าตัวนี้นะครับเอามาเทียบนะครับหลักร้อยในงวดที่ออก453นะครับซึ่งหลักร้อยในงวดนี้ได้เลข4นะครับ ก็จะนำหลักร้อยงวดนี้ที่ออก530มาบวกกับ110นะครับ3ตัวนี้บวกกันนะครับบวกกันแล้วนะครับค่าที่ออกมานะครับ จะเท่ากับในงวดแรกนะครับที่ได้คือเลข4นะครับ ลองบวกดูกันครับว่าได้เลข4จริงไหมนะครับนำ3ตัวนี้บวกกัน5บวก4เป็น9 9บวก5เท่ากับ14นะครับได้เลข4ซึ่งมันจะเท่ากันนะครับ ในงวดนี้ครับ ผมก็จะใช้วิธีนะครับอย่างนี้ครับเอามาหา หลักร้อยนะครับ ใช้วิธีเทียบค่านะครับ ก็จะยึดที่เลข4ตรงนี้เป็นค่า คงที่นั่นครับ ก็จะนำหลักร้อยในงวดออก782ครับเอามาบวกกันครับกับ110นะครับ110ซึ่งหลัก10เรายังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมก็จะมาคำนวณครับหาหลัก10นะครับ ก็จะเริ่มที่งวดนี้872ต่อมาออก605ครับ530 4 5 3 7 8 2 ครับ สูตรที่ 2 จะเป็นสูตรหาหลัก10นะครับหาหลัก10หายังไงนะครับก็โดยใช้วิธี อย่างนี้ครับใช้หลัก12งวดนี้เอามาบวกกันได้ค่าตัวแรกนะครับ สังเกตที่ค่าตรงนี้นะครับ ในงวดแรกได้เลข7ครับหลัก10คือเลข0ต่อมางวดที่2ครับ ใช้หลัก12งวดนี้เอามาบวกกัน ในงวดที่ออก4 5 3นี่ครับ หลัก10ได้เลข5นะครับ3บวกด้วย5เท่ากับ8นะครับ จาก7นะครับที่เป็น7ครับ มันจะเพิ่มไป1แต้มเป็น8นะครับฉะนั้นในงวดนี้ก็จะเป็น9ถูกไหมครับ โดยจะนำค่าตรงนี้นะครับค่าตัวนี้เอามาเทียบหาหลัก10ในงวดนี้นะครับก็จะนำหลัก10งวดที่แล้วนะครับที่ออก7 8 2เอามาเทียบกับ ค่าตัวนี้นะครับคือ9 8บวกด้วย เลขอะไรครับถึงจะมีค่าออกเป็น9ฉะนั้นในงวดนี้จะเป็นเลข1นะครับ8บวกด้วย1เท่ากับ9นะครับ ซึ่งไทม์ไลน์สูตรอันนี้มันจะเพิ่มทีละแต้ม จาก7เป็น8 8ก็จะเป็น9ถูกไหมครับ ในงวดนี้นะครับหลัก10ที่ได้คือเลข1นะครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ เราก็ย้อนมาดูนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเราก็จะนำนะครับหลัก10เอามาบวกด้วยนะครับ7บวกด้วย1นะครับ ตามสูตรนะครับก็จะบวกกัน3หลักเนาะ โดยใช้นี่ครับหลัก10นะครับ7บวกด้วยหลัก10นะครับเป็น8 8บวกด้วย เลขอะไรครับถึงจะมีค่าออกมาเป็น4นะครับ ฉะนั้นจะเป็นเลข6นะครับ8บวกด้วย6เท่ากับ14นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้นะครับก็จะตรงกันแล้วนะครับ หลักร้อยที่ได้จะเป็นเลข6ในงวดนี้หลัก10ได้1นะครับนี่เอามาบวกกันนะครับ6 1นะครับเป็น คู่110นะครับในงวดนี้ ต่อมาครับสูตรสุดท้ายเป็นสูตรหาหลักหน่วยนะครับ มาดูกันครับหลักหน่วยงวดนี้จะเป็นเลขตัวไหน วิธีหาหลักหน่วยบนนะครับ ในงวดที่ออก605นะครับก็โดยจะนำ3ตัวนี้นะบวกกันนะครับ8บวก0บวก5เท่ากับ13ได้เลข3นี่คือค่าคงที่นะครับต่อมางวดที่2ครับนำ3เลขนี้เอามาบวกกันนะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ3 5บวก5เป็น10บวกด้วย3เป็น13ได้เลข3นะครับ ต่อมางวดนี้ นำหลักร้อยนะครับบวกด้วยหลัก10คือเลข1นะครับ7บวกด้วย1เท่ากับ8 8บวกด้วย เลขอะไรครับถึงจะมีค่าเป็น3ซึ่งค่า ตัวนี้นะครับจะเป็นค่าคงที่นะครับ7บวก1เป็น8นะครับ8บวกด้วย5นะครับ เท่ากับ13นะครับซึ่งค่านี้มันก็จะตรงกันนะครับ หลักหน่วยที่ได้คือเลข5นะครับหลัก10ได้เลข1หลักร้อยได้เลข6นะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับวิธีหาหลัก10นะครับ โดยใช้เลขคงที่นะครับก็จะนำ8บวกด้วย2นะครับ บวกด้วย0นะครับมีค่าเป็น0นะครับต่อมา5บวกด้วย0เป็น5 5บวกด้วย5มีค่าเป็น0นะครับต่อมา7บวกด้วย2เป็น9 9บวกด้วย1มีค่าเป็น0นะครับซึ่งค่า คงที่ตรงนี้นะครับมันจะตรงกันนะครับทั้ง3งวดนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลัก10งวดนี้นะครับเลขที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นเลข1นะครับ จากสูตรที่มันชนกันหลายสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณหา3ตัวตรงนะครับซึ่งได้ชุดเดียวคือ6 1 5นะครับ6 1 5ครับ จากสูตรคำนวณที่ได้นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ615นะครับ ส่วนคู่ชุด2ตัวนะครับ คู่ที่เด่นก็จะเป็น15นะครับ ซึ่งจะเด่นอยู่ที่3คู่นี้นะครับคู่2ตัวที่น่าลุ้นนะครับ ส่วนชุด3ตัวนะครับ615นะครับ617 417 418จะประมาณนี้ครับชุด3ตัว ซึ่งเลขชุดตัวนี้นะครับถ้าเรามาเทียบกับ ในนี้นะครับ615ครับแล้วมาเทียบดูครับคู่ท้าย615นี่ครับ6คู่ท้าย15ก็จะมีนะครับชนกับสูตร นะครับสถิติในนี้นะครับ615นะครับ ซึ่งในนี้นะมันจะออกแทบทุกงวดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับ เป็นเลขชุดที่น่าสนใจคือชุดนี้ครับ615นะครับ จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ